ก็เค็ม
ทีนี้เราก็ขอเพิ่มปริมาณนิดนึง
ใส่อาจารย์ใส่อีกแล้ว
นัวแล้วนัวแล้วนัวแล้วอร่อยแล้ว
เดี๋ยวเตรียมประมูลนะฮะจานนี้ ได้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่านอกจากที่ประมูลแล้วไม่ใช่ได้แค่ส้มตำนะคุณ
ค่ะ
เรายังมีผ้ากันเปื้อนของน้องณเดชน์ผืนนี้เดี๋ยวจะเซ็นให้เลย
เซ็นและมอบให้เลย
และยังมี gift set สปาจากเอิบให้ด้วย
ใช่
แล้วก็มีบัตรรับประทานอาหารจากศูนย์โบเรสตอรองให้ด้วย1ใบนะครับแล้วก็มีตุ๊กตาหมีให้อีก1ตัว
โอ้ตายของรางวัลเพียบ โอ้อยากได้ผ้ากันเปื้อนณเดชน์
อาจารย์นะครับ
ไม่เป็นไร
พี่แบร์ใส่ในนี้ไหมคะ
นี่ เดี๋ยวเราจะให้ประมูลนะครับเดี๋ยวเตรียมไว้เลยนะครับ
ได้ครับ
มีผ้ากันเปื้อนที่น้องณเดชน์ใส่ด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะเซ็น
เดี๋ยวเซ็นให้กับผู้ที่มา
ผ้ากันเปื้อนของอาจารย์ไว้ไหนอ่ะ
ผ้ากันเปื้อนเดี๋ยวเราไปเก็บเอาไว้ใต้เวที
โอ้อาจารย์ออกค่ะ
เราจะเริ่มประมูลกันที่นะครับน้องณเดชน์ชอบเลขหนึ่งใช่ไหมได้ข่าว
จริงๆเป็นคนชอบเลขหนึ่งเลขหนึ่งแต่ว่า
ที่แต่งแล้ว
ประมูลเริ่มจากเลขหนึ่งนี่ก็แปลกๆยังไงอยู่นะ
เลขหนึ่งไม่ได้เพราะว่า
เนื่องในโอกาส
หันมาทางกล้องหน่อย
ที่ว่าปีนี้นะครับเป็นปีที่ AIA นะครับผมครบรอบ
ครับ
76 ปี
ครับ
เพราะฉะนั้นนะครับผมจะเริ่มเลขการประมูลด้วย ราคาทั้งหมด 1,760 บาท
1,760 นะคะ
ครับ
อ่ะ
1,700อาจารย์
อาจารย์
อาจารย์ครับ
เบาๆหน่อยค่ะเขาจะประมูลกันแล้วค่ะ
ก็มูสิฉันจะตามกินอ่ะ
ตำเพิ่ม
ไม่ได้อาจารย์ต้องประมูลช่วยกันประมูลค่ะ
อะไรอ่ะ ฉันหิว
1,760ประมูลแล้วนอกจากจะมีส้มตำครกนี้นะฮะของณเดชน์แล้วนะครับจะมีผ้ากันเปื้อนเดี๋ยวจะเซ็นให้
ไปทางด้านหน้าเนาะ
เป็นไร
เลย
มาทางด้านหน้าเลยค่ะ
ได้เลย
ตุ๊กตาหมีหนึ่งตัว
ให้ใกล้
จานมาเร็วจาน
อาจารย์เชิญครับอาจารย์ครับ ผมพูดกับการตำมากครับ
อาจารย์เร็วๆค่ะ
ได้เลยได้เลยได้เลย
น่าจะตำแล้วไว้กินเอง
อาจารย์ช่วยทำงานค่ะ
ส้มตำจานนี้นะครับผมราคาเริ่มต้น 1,760 บาท
1,760 นะครับพร้อมของรางวัลที่ผมบอกไปนะครับมีทั้งเสื้อกันเปื้อนเดี๋ยวจะมีลายเซ็นให้ตุ๊กตาหมีนะฮะมีผลิตภัณฑ์สปานะครับแล้วก็มีบัตรรับประทานอาหาร
ค่ะ
แล้วขึ้นมาถ่ายรูป
จากร้านแล้วก็มาถ่ายรูปกับณเดชน์ด้วย
ใช่
1,760 1คนไหนครับอันนี้ 2,000 2,000 ใช่ไหมครับ
2,000
200,000เหรอฮะคุณพี่ขอบคุณมากครับ
201,000
พี่แบร์ไม่ใช่200,000 2,000
2,000เหรอฮะ
2,000 20,000
20,000นะครับผม
อุ้ย
เดี๋ยวขอเรียนให้ทราบ
ยังไง
ว่าเงินประมูลนี้เรานำไปทำบุญกับมูลนิธิขาเทียมด้วย
ขาเทียมใช
ต้องนะครับผ่ ม
พี่ขา
20,000
ของหนูไม่ต้องถึง20,045 บาทจะทำให้
เอาประมูล
โอ้ไม่เอาค่ะ
20,000 มีใคร 20,000 มากกว่านี้ครับ 21,000
20,000 มีใครอีกไหมคะฝั่งนี้มีไหมคะแหมเงียบเลยนะตรงนี้เงียบเรียบเลยนะ เงียบเลยนะ
21,000
ฮะ
21,000หน่อพวงแจ็คหน่อพวงแจ็คเดียว หน่อพวง
ตรงนี้มีเท่าไหร่คะ 25,000 50,000 50,000เลยเหรอคะ
25,000
25,000
หน่อพวง
ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้มีไหมครับ
เอ๊ะ เท่าไหร่นะคะ คุณคะจะมาประมูลทีละพันไม่เอา
26,000มีไหมครับแถวนี้มีเท่าไหร่ครับชูมือเลยครับ
มากกว่า 26,000
อ๋อเขาไม่ได้ชูมือประมูลเขาเรียกณเดชน์มาถ่ายรูป
โอ้ย
นิดหน่อย
ณเดชน์ไม่ต้องเดินมาถ้าตรงนี้ไม่ประมูล26,000มาฝั่งนู้น26,000ประมูลไหมคะ
26,000
โอ้โหหลีกบอกให้เราหลีกค่ะบอกให้เราหลีก26,000ฝั่งนี้นะคะพี่ฝั่งนี้
มีใครให้มากกว่านี้ไหมคะ
20,000
เท่าไหร่ฮะ30,000ตอนนี้
30,000นี่ก็ตามไม่กินถึงบ้านเลยครับ
ไม่น่าเชื่อโอ้30,000แล้วครับ
เราจะนำไปมอบให้กับมูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับ
นี่ คุยประมูลผ่านโทรศัพท์นะฮะ
โทรศัพท์เลย
โอ้นี่ออนไลน์เลยนะครับผม
โทรหาใครคะ
32,000 นะครับ
คุณพี่เมื่อกี้โทรหาใครคะ ลูกสาวถาม32,000แล้วก็ถามณเดชน์ว่าจำได้เปล่า โอ้ย32,000 32,000 บาทค่ะ
32,000
32,000 บาทคุณพี่ฝั่งนี้ไปไหนแล้วคุณพี่คะ32,000แล้วค่ะ32,000แล้วค่ะ
32,000
32,000ค่ะ40,000ไหมคะเบาๆ40,000ทำบุญเบาๆค่ะ
35,000สู้ไหมจ๊ะ
เอาไป
เท่าไหร่นะเท่าไหร่
เรียกพี่สองคนขึ้นมาเถอะเราต้องช่วยสองคนเนี่ย
35,000สู้ไหมครับ36,000
เจ๊บอกแล้วไงว่าจะเพิ่มทีละพัน เพิ่ม
37,000
37,000
37,200
40,000ไปเลยพี่รวยๆอีกแล้ว
40,000
แต่เรารวย rich มาก rich rich
40,000เรานำไปมอบให้กับมูลนิธิขาเทียมนะครับในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนำไปทำบุญ
ใช่ค่ะทำบุญล้วนๆนะคะ
40,000แล้วใช่ไหม
40,000แล้วค่ะ
40,000แล้วครับ40,000แล้วครับพี่ครับ
40,000 แล้วค่ะ
41,000
คุณพี่คนสวย 41,000
41,000นะครับ41,000
41,000
41,000ครับ
เธออย่าจับมือเรี่ยราดสิเธอต้องจับมือแบบคนประมูลนะ
ขอโทษขอโทษบอกให้น้องจับเอง
41,000นะฮะ41,001
คุณ
ข้างหลังมีไหม